เอาละครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้วันนี้เนี่ยผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำนั่นก็คือร้าน Bubble Shop นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกมต่างๆครบจบในร้านเดียวในราคาที่ถูกปลอดภัยและคุ้มค่ามากนะครับบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits และบริการกดผลปีศาจ King Legacy นะครับผมและยังมีขาย ไอ ดี เกม Blox Fruits กับ King Legacy ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบบาท Bubble Shop นะครับผมบริการต่างๆครบจบในร้านเดียวได้แล้วที่ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมใครที่กำลังมองหาร้านบริการกดผลและกด game pass ผมขอแนะนำร้านนี้เลย T-Bug ร้านบริการกดผลและกด game pass rate สิบไม่ว่าจะเป็นบริการกดผลและกด game pass Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ Shindo Life รวมถึงบริการกดเพจ All Star Tower Defense และบริการกดตัวละคร Bed War ครบจบในร้านเดียวต้องร้านนี้เลย T-Bug โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม PeaKer นะครับนะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสนี้เลยนะครับผมเวลตันเลยนะ สองพันสามร้อย max นะครับแล้วก็มีบัตรซูเปอร์นะครับผมแล้วก็ผลน้ำแข็งนะผลน้ำแข็งตื่นนะครับแล้วก็ดาบชิซุยนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะก็คือรหัสนี้ก็คือตึงเลยนะครับผมก็ซึ่งรหัสนี้ก็คือรหัสในคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมไปทำการสอนซื้อ ไอ ดี ไก่ตันนะแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยมีคนเล่นกิจกรรมในคลิปนั้นก็เดี๋ยวทำออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งละกันนะก็เดี๋ยวจะบอกด้วยนะวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมกติกานะมีอะไรบ้างนะครับโอเคก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูนะครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ากติกาจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับผมก็กติกาเลยนะครับสำหรับโอ้ยแล้วทำไมมาทิ้งผลอะไรให้เนี่ยเออโอเคนะก็สำหรับกติกาในการร่วมกิจกรรมนะครับผมก็คือหนึ่งเลยนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะ PeaKer นะครับผมนะแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมว่าอยากได้รหัสนี้นะเพราะว่าอะไรนะครับผมแล้วก็บอกด้วยนะว่าชอบคลิปไหนของพี่มากที่สุดนะครับผมนะก็ฝากไปกดไอ้นี่ด้วยละกันนะกดติดตามเพจนะครับผมใน Facebook นะของ PeaKer Gamer ด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะอย่าลืมนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะ Bubble Shop นะครับผมก็ฝากไปกดกันด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้หมดเลยนะครับผมนะก็ฝากไปกดกันด้วยนะก็นี่เลยนะมาซูเปอร์นะครับ mastery หกร้อยนะตันเลยนะครับผมแล้วก็ผลน้ำแข็งนะผลน้ำแข็งโอ้โหแล้วใครมาใช้ skill อะไรวะเนี่ยโอ้แม่งนี่นะก็ผลน้ำแข็งนะครับตื่นนะผลน้ำแข็งตื่นนะแต่ว่า mastery ยังไม่ตันนะก็คือผลน้ำแข็งตื่นเท่มากนะดูท่าวิ่งดิท่าวิ่งโคตรจ้าบทุกคนโคตรเท่โคตรเร็ว นะก็ประมาณนี้นะสำหรับผลน้ำแข็งตื่นนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะเป็นดาบชิซุยนะครับผมดาบชิซุยโคตรเท่เลยทุกคนโคตรเท่ดูดูดูตอนเปิดฮาคิด้วยเอ้ยโอเคนี่ตอนเปิดฮาคินะนี่ตอนเปิดฮาคิก็อย่างนี้เลยนะโคตรเท่ครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูในกล่องกันบ้างนะว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างไหมที่แบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรมีของเยอะไหมเดี๋ยวมาดูในไอหีบนี่ก่อนละกันผลปีศาจอ๋อหีบผลปีศาจไม่มีอะไรเยอะนะเดี๋ยวมาดูหีบอันนี้สิเอาเฮ้ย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 หีบนี่เออหีบตรงนี้อือเหมือนเหมือนจะมีแค่ดาบแค่สามดาบนะเป็นดาบเอ็นโงคุนะดาบชิซุยแล้วก็ดาบอะไรนะแซดแซดดีเหรอหรือว่าแซดใดสักอย่างแหละครับทุกคนนะก็มีแค่นี้นะของไม่เยอะนะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมโอเคก็ตามนี้ละกันนะก็แจกรหัสนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะครับผมตอนไลฟ์สดนะก็ตอนนี้นะ sub ผมอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ใช่ปะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะแจกรหัสนี้ตอน sub ผมนะถึง หกพัน subscribe นะก็เหลืออีกห้าร้อย sub นะครับผมก็ฝากกดกันมาด้วยนะก็ถ้าถึงแล้วเดี๋ยวผมจะบอกใน ชุมชนอีกทีละกันนะว่าจะไลฟ์แจกวันไหนนะครับผมนะก็ฝากกดกันเข้ามาเยอะนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมฝากกดกันด้วยนะโอเคก่อนไปเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจกันบ้างดิว่ารหัส ไอ ดี นี้มันจะเกลือหรือเปล่าไหนสุ่มไปเลย let's go โอ้โหได้ผลกิโลผลกำนะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะก็ทำตามกติกากันด้วยนะครับผมนะ ไอ ดี ฟรีๆแบบโหดๆตึงๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะโอเคครับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะใครยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับผมก็ฝากกดกระดิ่งให้กันด้วยละกันนะครับผมโอเค see you บ๊ายบายจุ๊บๆครับผมเฮ้ยไอ้ข้างหลังนี่ก็จะ พี วี พี จังโอเคบ๊ายบายครับผมคุณผู้ชมบ๊ายบายครับ